จังหวัดเชียงใหม่จัดกิจกรรมผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาจังหวัดระยะ 5 ปี พร้อมขอบคุณสื่อ เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2565 เวลา 15 นาฬิกา ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายประจญ ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงานการจัดกิจกรรมเชียงใหม่โชว์เคส เพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมนำเสนอผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ ระยะ 5 ปีตั้งแต่ปี พ.ศ. 2561 ถึง 2565 และงานมุทิตาจิต เกษียณอายุราชการแก่ข้าราชการที่ครบวาระเกษียณในปีนี้ รวมทั้งนายประจญ ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ กับงานวันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ พร้อมกันนี้ผู้ว่าได้ขอบคุณสื่อมวลชนที่ได้ร่วมกันสื่อสารทุกเรื่องราวสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ภายในงานได้จัดเวทีเสวนาในหัวข้อ เชียงใหม่นครแห่งชีวิตและความมั่นคง โดยมีนายเจริญศรีวายโย พัฒนาการจังหวัดเชียงใหม่ นายอิสระสิริไสยญาติ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นางจุรีรัตน์ใจแข็ง ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ และนางสาวชนิสาชมศิลป์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันเสวนา ท่ามกลางบรรยากาศที่ชื่นมื่น โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ทั้ง 3 ท่าน ข้าราชการเจ้าหน้าที่ และสื่อมวลชน เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ผ่อนคลายอะไรมา แล้วก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแต่ละจังหวัดต้องไปพิจารณาว่าท่านจะเคร่งครัดตรงไหน แต่ท่านไม่สามารถผ่อนคลายอะไรมากมายไปกว่าส่วนกลางได้หมายความว่าท่านออกกฎกติกาได้ เราก็ไม่เคยตั้งกฎกติกาแบบนั้นเราบอกว่าส่วนกลางผ่อนคลายเท่าไหร่เราแม็กซิมัมเลย ร้านอาหารร้านรวงเราอยากให้ทุกคนทำมาหากิน นะครับ ทีมงานของ โรงแรมแล้วก็ ร้านอาหารก็มานั่งคุยกันว่าเราจะทำยังไง ขออย่างเดียวคือ อย่าให้มีการแพร่ระบาดตามนโยบายของรัฐบาลก็พอแล้ว และทุกคนก็ทำได้และทำได้ดีด้วยตรงนี้ผมต้องบอกว่ากิจกรรมสักครู่เนี่ยที่จัดไว้เนี่ยโอ้มันเป็นสิ่งบ่งบอกว่า ในฤดูหนาวนี้เชียงใหม่เราจะต้อง บูม แล้วคนก็อยากมา เพราะว่าเราก็ได้ยินข่าวเสมอว่า ชาวต่างชาติถ้ามาประเทศไทย เขานอกจากมากรุงเทพแล้วเขาอยากมาเชียงใหม่ ถ้าอยากมามาเลยเรายินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่ง กับทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วย พวกเราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนผมขอขอบคุณมากครับ
ส่งศักดิ์พรมเอี่ยม วลิศราทินนา News24 ศูนย์ข่าวภาคเหนือ รายงาน